ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ วินาทีเจอหลานสาว อบอุ่น ละมุนหัวใจ วินาทีเคนเจอน้องโนล่า น่ารักมาก พร้อมเผยแคปชั่น สุดอบอุ่น หน่อยบุษกร โพสต์ภาพโมเมนต์สุดน่ารัก น่าเอ็นดู วินาทีที่ลุงเคนธีรเดชได้พบหลานสาวสุดน่ารัก นั่นก็คือน้องโนล่า ลูกสาวเจนนี่ และมิกกี้ อัญญภาส ณ ป้อมเพชร ได้เดินทางกลับไปเยี่ยมถึงที่บ้าน น้องโนล่า สาวน้อยสุดน่ารัก ลูกสาวนางเอกคนสวย หน้าเด็กตลอดกาล อย่างเจนนี่ และมิกกี้ อัญญภาส ณ ป้อมเพชร เป็นอีกหนึ่งลูกสาวของดารานักแสดงของเมืองไทย ที่มีแฟนคลับ รักและเอ็นดูเป็นอย่างมาก ต้องบอกเลยว่าขนาดแอดมินเอง ยังหลงน้องโนล่า หัวปักหัวปั๊ม ถ้าวันไหนไม่ได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของแม่เจนนี่ เพื่อดูสาวน้อยก็นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านหน่อยบุษกร ได้โพสต์ภาพน้องโนล่าไปเยี่ยมลุงเคนธีรเดช เป็นโมเมนต์ที่ลุงเคนตื่นเต้น และเอ็นดูสาวน้อยเป็นอย่างมาก ทั้งนี้หน่อยบุษกรยังได้ตั้งแคปชั่นสุดอบอุ่นว่า คนสวยมาหา at my name is Nola at Jenny หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป แฟนๆ ต่างเข้าไปคอมเมนต์เอ็นดูทั้งคุณลุงเคน และสาวน้อยโนล่ากันอย่างล้นหลาม ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ